สวัสดีปีใหม่ไทยครับ หลังจากเที่ยวสงกรานต์เสร็จเราก็เริ่มปฏิบัติการทำงานเหมือนเดิมครับ วันนี้ Thaisupport นะครับมีแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งที่เรา จะจำหน่ายอยู่ก็คือ IKO นะครับ ตัวนี้จะเป็น Linear Guide นะครับ เป็นรุ่น LWHT 20 ก็คือจะเป็นแบบไซส์กว้างนะครับ ความยาวแล้วก็ ความกว้าง diameter ต่างๆ dimension ต่างๆเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ เราก็จะมีน้องที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็ ส่งแบบให้นะครับ ก็คือเป็น IKO สินค้าจาก ญี่ปุ่นนะครับ สินค้าคุณภาพอยู่แล้วนะครับ Made in Japan นะครับ เป็น Linear Guide อันนี้ ลูกค้าจะใช้กันเยอะนะครับ จะเป็นรุ่นแบบ wide แบบ แบนแล้วก็กว้างนะครับ รับน้ำหนักในแนวทางโมเมนต์ในแนว <coughs> แกน X ได้ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ โทษทีนะครับในแนวแกนในแนวแกนนะครับผมก็คือโมเมนต์แนวแกนนะครับ ทำได้ดีมาก เพราะว่ามันกว้าง เอาไปใช้งานได้สบายๆเลยนะครับ Linear Guide IHIKO ความยาวสั่งได้นะครับ แต่ว่าต้องรอของนะฮะตัวนี้เพราะว่า จะไม่ได้ ทาง จะไม่เหมือนของ Hiwin ที่เราสามารถตัดได้ แต่ถ้า IKO เนี่ยคือ ลูกค้าที่ต้องการที่จะเป็น งานที่ ต้องการ precision สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนาน แนะนำเป็น IKO ครับ Thaisupport ให้คำแนะนำอยู่แล้ว ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงที่เราจะนำเสนอก็คือ TDK Noise Filter นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบดินเรียวก็คือเป็นแบบ ติดรางปีกนกนะครับ การจับยึดจะเป็นแบบติดรางปีกนก อย่างเช่น เป็นมาตรฐานดินนะครับ ดิน ก็คือ มาตรฐานของเยอรมันนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ คือเขาจะมีชุดรางสามารถ จับยึดกับยางรางปีกนกได้เลยนะครับ นี่ครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 2006D D ก็คือดินนะครับ ดินเรียว ยึดติดกับรางปีกนก นะครับ อย่างอื่นก็ ปกตินะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่น วงจรเดี่ยวนะครับผม ถ้าเป็น H อันนี้ S สิงคโปร์นะ Single นะครับ H ถ้าเป็น R H ฮ่องกง E N นี่ก็คือเป็นแบบ สอง มีวงจร 2 วงจร double วงจรก็คือ High รุ่น High Quality นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นดินเรียวก็คือรุ่น สะดวกการใช้งาน ยึดกับรางปีกนกได้เลยนะอันนี้ก็ เหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นปกตินะครับ คือจะไม่มีแบบ รางธรรมดายึดแบบสกรู อันนี้ ก็จะมีการน้องเขาจะ จัด เตรียมตัวจัดส่งนะครับ หลังเปิดมาก็จะจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ โอเค รอน่าจะเป็นรอการรอโอนเงินเข้ามา ก็จะรีบจัดส่งให้ได้เลยนะครับ ก็อีกอันนึงครับสินค้าที่เรามีนอกจากIKO จาก แล้วก็ TDK สินค้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Mitsubishi บางคนถามว่ามีสติกเกอร์เหลืองไหมสติกเกอร์เหลืองนี่คือมัน อาจจะ บ่งบอกในเรื่องว่าผลิตได้มาตรฐาน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันก็มี Made in China Made in Japan นะครับ เพราะว่าจริงๆ Mitsubishi นี่เขาเปิดโรงงานหลายที่นะครับ บางท่านก็ต้องการที่จะเป็นแบบสติกเกอร์เหลืองนะครับ สติกเกอร์เหลืองก็คือ อีกหนึ่งมันมี QR code ให้นะ สามารถสแกน ข้อมูลแท็กข้อมูลได้นะครับ เช่นเดียวกันสติกเกอร์ขาวก็มี สแกนข้อมูลได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็น โมดูล น่าจะเป็นโมดูล ลิงก์อะไรนะครับผม RJ71E IP91 นะครับ สติกเกอร์เหลืองนะครับ ของเราจะขายเป็นแบบสติกเกอร์เหลืองอยู่แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเห็นมีถามว่ามีเป็นสติกเกอร์เหลืองไหมเอ๊ะมันไม่เข้าใจนะ เพราะว่าสินค้าเราก็เป็นสติกเกอร์เหลืองอยู่แล้วเนาะก็ผลิตจากโรงงาน สินค้าเราก็ผลิตสั่งมาจากโรงงานจาก ที่มิตซูบิชิเขาเป็นผู้ผลิตอยู่แล้วเนาะครับ โอเค วันนี้เราเจอกันแค่นี้ และถ้าลูกค้าหรือว่าพี่ๆท่านใดสนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามเข้ามาได้ครับ ที่ @thaisupport นะครับ line นะครับ line Official line อย่าลืมเติมแอดข้างหน้านะครับ @thaisupport ครับผม วันนี้สวัสดีครับ